สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำข้าวเม่าคลุกนะคะ นี่อันนี้เป็นข้าวเม่าที่เราสั่งซื้อจากคนไทยนะคะข้าวเม่าใหม่ค่ะ นี่ค่ะประมาณอันนี้500 กรัมค่ะ มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะนี่อันนี้เราจะไปนึ่งแล้วก็ผสมเกลือนิดหน่อยนะคะเอาไปนึ่งอันนี้1ลูกนะคะประมาณ250 กรัมนะคะขูดออกมาได้นะคะน้ำมะพร้าวที่เรา แกะนะคะอย่าทิ้งนะคะนี่กรอง ให้เศษออกเรียบร้อยนี่ค่ะน้ำมะพร้าวแล้วก็อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะนี่ ส่วนอันนี้เราจะเอาไปต้มกับใบเตยนะคะนี่ก็จะมีใบเตยนะคะ ใบเตยแล้วก็สั่งมาแช่แข็งแล้วก็สดเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคะยังเขียวล้างทำความสะอาดเขาก็จะออกมาละลายออกมาเป็นสีเขียวสดเหมือนเดิมแบบนี้นะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนเราหาใบสดๆไม่ทันนะคะไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ไกลร้านเอเชียนะคะก็แนะนำแช่แข็งแบบนี้ได้เลยค่ะสะดวกนะคะอันนี้เป็นงาคั่วนะคะงาคั่วสดๆนะคะคั่วไฟอ่อนๆนะคะถ้าเกิดคั่วไฟแรงนะคะเขาจะ น้ำมันเขาจะออกมาจากงาความหอมของงาก็จะเสียไปนะคะนี่ค่ะ คั่วออกมาไฟอ่อนๆใจเย็นๆจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะไปบดนะคะเราก็ผสมกับน้ำตาลนะคะอันนี้น้ำตาลทรายขาวค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะเกลือส่วนนี้เราจะเอาไปต้มกับน้ำ เราก็จะมีกะทิค่ะกะทิ นี่ค่ะเราใช้ครึ่งถ้วยนะคะกะทิค่ะ เราอยู่ต่างแดนก็ใช้กะทิกระป๋องนะคะง่ายๆดีค่ะค่ะส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะก็เอาหม้อสะอาดนะคะตั้งไฟได้เลยนะคะใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำ มะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำเปล่ามี ส่วนผสมเท่าๆกันนะคะเราจะใช้ถ้วยตวงที่ถ้วยตวงทำเค้กนะคะสำหรับ ข้าวเม่าเรานะคะข้าวเม่าแห้งเราครึ่งกิโลนะคะอันนี้จะเป็น เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะแบ่งน้ำตาลทรายนะคะที่เราตวงไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ3ช้อนโต๊ะได้ค่ะ3ช้อนโต๊ะนะคะ ในหม้อต้มนะคะใส่ใบเตยค่ะ ยกเว้นนะคะ กะทินะคะอย่าเพิ่งไปใส่เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิเขาแตกมันนะคะเราก็จะตั้งไฟนะคะให้เดือดให้น้ำตาลละลายเลยนะคะแล้วก็ จะได้เป็นการฆ่าเชื้อข้าวเม่านะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ น้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ ให้เดือดดีเลยนะคะ เราค่อยมาใส่ กะทิทีหลังกันค่ะ ถ้าเกิดใส่กะทิลงไปเลยกะทิอาจจะแตกมันเพราะเราจะต้มจนเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะเราก็ต้มน้ำนะคะค่ะ หอมใบเตยมากๆเลยนะคะเดือดแบบนี้นะคะเดือดประมาณสัก5 นาทีนะคะสุดท้ายค่ะเราจะใส่กะทินะคะลงไปครึ่งถ้วยค่ะ กะทินี้เราแค่ใส่ให้เขา พอมีความร้อนนะคะเพราะว่าข้าวเม่าจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าเกิดอากาศร้อนๆเขาจะได้ไม่เสียง่ายค่ะ เราจะไม่ต้องการให้กะทิเขาแตกมันนะคะ ให้เขาแค่ร้อนนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะ ให้เขาเดือดผุดๆประมาณแค่2 นาทีนะคะก็ นาทีครึ่งถึง2 นาทีนะคะประมาณนี้นะคะ เราปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ ปิดไฟได้เลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำอันนี้นะคะไป คลุกกับข้าวเม่ากันค่ะ คลุกตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ เราก็จะเอา ใบเตยนะคะ ที่เรา ต้มใส่ลงไปเมื่อกี้ออกค่ะ น้ำนี้เราอาจจะไม่ใช้หมดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ข้าวเม่าเก่าหรือใหม่นะคะ ค่ะ เราก็จะเอา มาทำให้ดูใกล้ๆเลยนะคะแล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะกะเอานะคะ แล้วก็คลุก ค่อยๆคลุกนะคะค่อยๆใส่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดข้าวเม่า เก่าก็อาจจะใส่เยอะหน่อย ถ้าข้าวเม่าใหม่ก็ใส่เยอะก็จะแฉะนะคะ คลุกแบบนี้ค่ะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ กล้องอันนี้นะคะเขาจะหันลงมาแบบมอง ข้างล่างไม่ได้จะหันได้แค่นี้นะคะก็เลยยกให้ทุกคนเห็นนะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำ จากข้าวเม่าเขาก็จะดูดน้ำจากที่เราใส่ลงไปนะคะ น้ำหมักค่ะ เขาจะเริ่มนิ่มค่ะ ใส่ลงไปอีกค่ะ น้ำ จนหมดนะคะเราก็จะ ปิดนะคะพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้น้ำหมัก ข้าวเม่าเขาดูดน้ำหมักเรานะคะ เขาจะออกมานิ่มพอดีค่ะเราก็จะพักแบบนี้นะคะ15 นาทีเรามาดูกันค่ะระหว่างที่เราพักข้าวเม่านะคะ เราจะเอามะพร้าวที่เราทึนทึกที่เราขูดนะคะ มาผสมเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาอันนี้250 กรัมนะคะมะพร้าวขูด จะคลุกนะคะใครจะเอาไปนึ่งหรือว่าใครจะเอาไปไมโครเวฟนะคะ สำหรับเรา จะไมโครเวฟนะคะประมาณ2 นาทีนะคะให้ มะพร้าวเขาพอสุกนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้านึ่งก็นึ่งประมาณสัก5 นาทีนะคะ แต่ไมโครเวฟเขาจะสะดวกแล้วก็เร็วทันใจดีค่ะ คลุกให้เข้ากันแบบนี้ค่ะเราก็จะไปไมโครเวฟกันค่ะครึ่งเวลานะคะเราจะมากลับกันค่ะ เราก็จะกลับ คนนะคะ ระหว่างนี้ค่ะแม่เขาก็ดูดน้ำที่เราหมักนะคะลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกลับให้เขา เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเราก็จะพักต่ออีกประมาณ10 นาทีนะคะหรือว่า 7-8 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เม่าเรานะคะครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มะพร้าวทึนทึกนะคะที่เราเอาคลุกเกลือแล้วก็ไปไมโครเวฟ เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาค่อยๆคลุกกับ ข้าวเม่ากันค่ะ ถ้าเกิดใครชอบแข็งมากกว่านี้นะคะก็ สามารถลด น้ำ ที่เราต้มไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ แต่อันนี้ข้าวเม่าของเรานะคะเขาไม่ได้บี้มาจน แบนเหมือนที่เมืองไทยเขาขายนะคะอันนี้เขา เป็นเมล็ดมาเลยนะคะที่ยังไม่ได้บุบเท่าไหร่นะคะเราไม่ชอบทานแข็งมากนะคะประมาณนี้ค่ะพอดีนะคะแต่ว่าสูตรนี้สามารถลดน้ำตาลหรือว่าจะเพิ่มน้ำตาลก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะคลุกมะพร้าวนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะใครชอบมะพร้าวนะคะ กับมะพร้าวนะคะเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่มะพร้าวเยอะมากมากเลยค่ะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะงาที่เราคั่วเรียบร้อยนะคะเราเอา3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะคะไปบุบๆในครกนะคะให้เขามีความหอมของงาคั่วนะคะเราก็จะโรยนะคะ ลงไปในข้าวเม่าเราค่ะ เราไม่ชอบหวานมากนะคะเราก็จะไม่ใส่หมดนะคะเราจะใส่แค่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าใครจะใส่ลงไปหมดเลยก็ได้นะคะเราจะเอา ไว้โรยหน้าด้วยนะคะ เราจะไม่ชอบหวานจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะโรยด้วยน้ำตาล ผสมงาเมื่อกี้นะคะ หน้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบแข็งกว่านี้ก็สามารถรดน้ำได้นะคะ นี่ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะไม่หวานจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะน้ำตาลสามารถเพิ่มได้ลดได้ค่ะลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะทำออกมาได้เยอะมากมายเลยค่ะแค่ครึ่งกิโลนะคะข้าวเม่าในสูตรนี้นะคะ เวลาเราผสมน้ำเขาก็จะอืดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ลองทำตามดูนะคะง่ายๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ